คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast การเป็นคนมีความห่วงใยเอาใจใส่คนรอบข้างเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับน่าชื่นชมและชื่นใจ เราจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหาใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับเรา แต่ก็มีบางครั้งที่เราเอาใจใส่มากเราแคร์มากและเราพยายามจะแคร์ทุกคนพร้อมๆกันพยายามจะเอาใจทุกคนพร้อมๆกันจนกลายเป็นว่ามันทำให้เราเหนื่อยซะเอง เราจะมีวิธีรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะการเป็นคนที่อยากเอาใจผู้อื่นอยากทำให้ผู้อื่นมีความสุขมากๆเราเรียกบุคลิกนี้ว่าเป็นคนที่อะไรก็ยอมหรือเป็น people pleaser ซึ่งข้อเสียของบุคลิกภาพนี้คือเราจะกลายเป็นคนไม่น่าเชื่อถือเพราะอะไรเราก็ยอมก็ทำตามก็ทำให้ทุกคนไปหมดและเราจะรู้สึกไม่เหลือคุณค่าในตัวเองในที่สุด วิธีแก้ไขบุคลิกนี้ที่ง่ายที่สุดและยากที่สุดคือ การตอบ no กับคนอื่นและตอบ yes กับตัวเองครับ นั่นคือการที่เรากล้าปฏิเสธคนที่ชอบมาขอความช่วยเหลือเราเป็นประจำและกล้าให้พื้นที่กับตัวเองที่จะทำและคิดเพื่อตัวเองมากขึ้น ในเว็บไซต์ Mission to the Moon ได้สรุปเนื้อหาสั้นๆไว้ถึงห้าวิธีที่เราจะสามารถเริ่มกระบวนการเลิกเป็นคนอะไรก็ยอมมีดังนี้ครับ หนึ่ง ไม่รีบตอบตกลง ก็คือถ้ามีใครมาให้เราช่วยอะไรเราควรตอบไปว่าคิดดูก่อนนะเพื่อให้อีกฝ่ายเตรียมใจรับคำปฏิเสธจากเราและเป็นพื้นที่ให้เราได้ทบทวนตัวเองด้วย สอง รู้จักต่อรองเช่นถ้าเราไปร้านค้าแล้วเพื่อนฝากซื้อของชิ้นใหญ่แล้วมันหนักเกินกว่าที่เราจะแบกไหวให้เราต่อรองไปว่าจะซื้อให้แต่จะซื้อให้เป็นของชิ้นเล็กแทนเพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเองก็มีขอบเขตและข้อจำกัดเหมือนกับคนอื่นๆ สาม มีความหนักแน่นในการปฏิเสธเช่นถ้ามีใครมาขอให้เราช่วยอะไรและเรารู้ว่ามันหนักเกินความสามารถของเรา และเราไม่อยากทำด้วย การตอบว่าฉันทำไม่ได้จะทำให้เขาเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้และจะนำเราไปสู่คำตอบที่อึดอัดกว่าเดิมดังนั้นคำตอบที่จะแสดงออกถึงสิทธิ์และเป็นคำตอบที่จะไม่มีใครเถียงได้คือฉันไม่ทำเพื่อให้รู้ไปเลยว่านี่คือการตัดสินใจที่หนักแน่นไม่หวั่นไหวของเราแต่อย่าเอาวิธีนี้ไปพูดกับหัวหน้างานของคุณนะครับมันไม่เหมือนกันนะ สี่ หยุดขอโทษซ้ำไปซ้ำมาเพราะการไม่ตามใจคนอื่นนั้นไม่ใช่ความผิดของคุณนะแน่นอนว่ามันอาจจะรู้สึกผิดธรรมชาติเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะชอบตามใจคนอื่นอยู่ตลอดแต่การขอโทษจะยิ่งย้ำคุณให้คิดว่ามันผิดที่คุณไม่ตามใจคนอื่นแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณอยากกลับไปทำแบบเดิมเพื่อให้ความรู้สึกผิดมันหมดไป ดังนั้นอย่าขอโทษพร่ำเพรื่อครับ และสุดท้าย ห้า อย่าเอาความสุขของเราไปฝากไว้กับคนอื่น คืออย่ารอให้ต้องมีใครมาชมเชยคุณ คุณถึงจะมีความสุขได้ เพราะทำแบบนั้นจะยิ่งลดทอนคุณค่าของตัวคุณเองลงไปครับ และเป็นการไม่เคารพตัวเองด้วย ดังนั้นความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเขา คุณต้องกล้าที่จะให้คุณค่ากับตัวเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงคนที่อะไรก็ยอมเอาไว้ตรงๆเลยครับ แต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเมื่อเราใคร่ครวญดูแล้ว จะทำให้เรารู้ว่าตัวเราเองเป็น people pleaser กับเขาด้วยหรือเปล่า ข้อนั้นมีใจความว่าพวกท่านจะเชื่อได้อย่างไร ในเมื่อท่านรับเกียรติจากกันและกันเอง และไม่ได้แสวงหาเกียรติที่มาจากพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียว ตัวผมเองก็เคยเป็น people pleaser มาก่อนครับ และพระธรรมเรื่องนี้ทำให้ผมเห็นภาพมากขึ้น ชัดขึ้น ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งนั้นก็จะสำคัญกับเรา และบางครั้งมันสำคัญมากจนมันกลายเป็นพระเจ้าของเรา แต่ถ้าเราลองคิดใหม่ตามพระธรรมข้อนี้ เราจะได้คำตอบว่า พระเจ้าคือผู้ที่สำคัญกับเราที่สุด และเป็นผู้เดียวที่จะทำให้เรามีความสุขได้มากที่สุด เมื่อเรารู้จักและแสวงหาพระองค์ เมื่อเราเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรา เราก็จะไม่จำเป็นต้องให้ใครมาชมเราอีก เพื่อที่จะมีความสุขได้ครับ เพราะพระเจ้าทรงเห็นอยู่แล้วว่าเราเองก็ทำได้ และได้ทำจนสุดความสามารถของเราแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ